ห้าราศีงวดนี้มีเฮ ดวงดีมีเกณฑ์ได้ลาภพอกรุบกริบงวดนี้ มีเกณฑ์รวยกระทันหัน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีงวดนี้มีเฮ ดวงมีเกณฑ์ได้โชคลาภพอกรุบกริบ ได้แก่ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ช่วงนี้ชีวิตของชาวราศีกรกฎในช่วงจังหวะนี้จะดูวุ่นวายมาก จะยุ่งทั้งเรื่องงานและเรื่องคน แถมดวงมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่อีกต่างหาก ส่วนดวงการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่จะได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงเท่านั้น ส่วนลาภจากการเสี่ยงดวง หรือลาภลอยจะมีโอกาสได้เช่นกันแต่ไม่มาก ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าอย่างมาก งานรุ่งงานพุ่ง คุณจะกลายเป็นดาวรุ่งในที่ทำงานโดยไม่รู้ตัว หากอยากทำอะไรให้รีบลงมือทำ เพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จ แนะนำให้คุณทำบุญด้วยแสงสว่างเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา ส่วนดวงการเงินมีโอกาสได้รายได้มากขึ้นจากน้ำพักน้ำแรง ส่วนโชคลาภนั้นมีบ้างแต่ไม่มาก ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษแม้ว่าจะเหนื่อยสุดๆในช่วงนี้ แต่ก็จะประสบความสำเร็จแบบสุดๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้แม้ว่าจะงานเยอะ แต่ขอให้คุณสู้และอดทนต่อไปสักพัก ส่วนดวงการเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ และจะไปหวังพึ่งพาลาภแบบฟุกๆไม่ได้เลย แนะนำให้คุณทำบุญณวัดริมน้ำเพื่อเป็นการเสริมดวง ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ชาวราศีพฤษภขอให้คุณเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า แต่ไม่ต้องกังวล เพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงนี้การเงินคล่องตัวดี จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ หากทำอาชีพเสริมจะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดเต็ม แนะนำให้คุณทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัดเพื่อเป็นการเสริมดวง ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ปวดหัวปวดใจเรื่องการทำงาน เพราะงานหนักแถมมีเรื่องให้ต้องแก้ไขอีกต่างหาก ขอให้คุณอดทนไว้ เพราะอีกไม่นานจะดีขึ้น แนะนำให้คุณทำบุญถวายผ้าไตรจีวรเพื่อเป็นการเสริมดวง ส่วนดวงการเงินมีโอกาสได้เงินแบบจัดเต็ม โชคลาภจะเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง มีรายได้มากมาย แถมมีโอกาสได้ลาภแบบฟุกๆอีกต่างหาก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ